สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะด่านรถแว้นนะคะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย นะครับรถได้ซ้อนได้ปะ อยู่ไหนเนี่ย เอาอีกแม็กสีแดงดีทุกคน สีม่วงกับสีน้ำเงินสีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินดีกว่าอ้าวรถอ่ะ อ้าว เว้ย รถให้เฉย
อ้าวพี่
นี่ไงเอารถพี่
เสกเอาอะ
เอารถสีน้ำเงิน เองแม่อะเองแม่อะ
เจอป่ะ
อุ้ย พี่เอารถพ่วงอ่ะ
เออใช่พี่เอารถพ่วงมาเลย
อ๋ออีเต้ นั่นได้ไงอ่ะ
นะ
ไม่มีอะไรเลยนะพี่นายเอา
ก็มากำลังมา
กำลังมากำลังมา
ไปเรื่อยๆ
อุ้ยมันเอารถไม่ได้ยัง
ไปหยุดไอ้ก่อน หยุดไอ้ก่อนนี่มึงเสกรถมาให้รถ
ต่อกันเลยนะคะ เอารถเอ็กแม็ก อ้าว ซื้อไม่ได้อะ
ก็บอกมึงแล้วว่า
ไปแล้วนะคะ ไป อ้าวรถไม่ไปอ่ะ ฮะ ไปกันนะ รถไล่ อ๋อ แรงมาล่ะ ไปยังไปยัง มาออกทางนี้
ไม่เอาไม่ได้หมายถึง
นี่แม่ โอ้ย ว้าเร็ว ตาย ตายไหม ไม่ตาย โคตรสู้ชีวิตอะ
ไม่มีที่ อะไรแป๊บนึงพี่กำลังไป
ไป เปลี่ยนใหม่เถอะ
พี่อะไรไหม
เปลี่ยนรถ
พี่
เอารถอะไรดีเอาอีป๊อปไหมอีป๊อปอีป๊อป
แล้ว
ใช่ไหม กูอีป๊อปใช่ไหมวะ กดหา ไอ้น้อย
อยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
ไม่เกี่ยว
อะไรวะ
ถ้ามาเมืองอะอยู่ไหน
ไม่รู้
อ่าไม่รู้อีก เอออยู่ไหน
พี่
นะ
ขอไปกับพี่ได้ไหม
เออ
เสียรถ ไม่ดีกว่า อ้าย เอารถอะไรไปดีคะ คันนี้คันนี้เอานี้ไง เธอเอารถอะไรไป
ซูเปอร์แมน
อะ
ซูเปอร์แมน
เธอบ้าไป
โอ้เธออะไรแบบนี้จักรยานไหมไง
อุ้ย
โอ้โหแจ้งแจ้งสะเท่อะแบบล้อลักซี่ด้วย
เฮ้ย
อะไร
<laughs> ขับรถไป ไปตั้งรถ น่ะ ไปด้วย
ฮะ
ไปดู
ไปเยอะไหมเนี่ย ไปไหม
ไป
ไม่สิ
เอารถเครื่องไปดิ
ติดรถไหมกัน
รถเครื่องนะ
ทำไมอะ
ไม่เอารถใหญ่เอารถเครื่อง
แป๊บนึงดีมันเซ็งไม่ได้ไหม รถเครื่องไง
ใช่บอกว่ารถเครื่อง
เอ้ยไปเยอะรีบหนี
โอ้โหโอ้โหบวชอย่างเท่เลย ไป
ทำไมทำไม่ได้ เซ็งแล้วไหม
อยู่ดีแล้วก็ขับไม่ได้ใช่
เออมันจะห้ามไหม แล้วมันเป็นพวกอะไรวะ
คันนี้ก็ขับไม่ได้
ใช่เหรอ เครียดเลย
ได้ถอยหลัง
มาไปมา
ขับได้ปะ
ได้ ไอ้ปาย ไอ้ปายนี่ เฮ้ยนี่ ไอ้ปาย ทำไม
ไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ไปเลย มันไม่อยู่สูงจังวะ เอาแรงเอาแรง วิ่งไปวิ่งไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ ยาวเกินไปปะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ผมกลับดิ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ล้อจะหลุดล้อจะหลุดพี่เต้ล้อจะหลุด โอ้ล้อจะหลุด วงกบวงกบ นะพี่เห็นอะไรสีแดงปะ
อืม
ตรงนู้นอ่ะ เห็นอะไรสีแดงปะ แถบนู้นน่ะ ที่อะไรเรื่องแดงนั่นนะ เฮ้ยหลงทางปะเนี่ย น่ะอุ๊ย อุ๊ย
เอาพี่กระเด็นน่ะ
นี่
เอาพี่นั่งอยู่ข้างล่าง
ไปด้วย
พี่มาลงไม่ได้ลงไม่ได้
ไปดิ เอานู่นล่ะ
ขึ้นมาดิ
แล้วนู่นล่ะ
ขึ้นมาดิ
ไม่คิดจะวนกลับมารับเลย
เดี๋ยวมา
ไปด้วย เฮ้ย ไป ไปที่สีแดงนั่นดิ
มาเนี่ย
ไปดิ เอาเฮ้ยแล้วหนูล่ะ
ก็หนูอยู่ข้างล่างนี่ไง
มาได้อยู่ มาวนรับหน่อย
อยู่ที่ปั๊ม
โอ้โหให้กูเดินไปดีกว่า
พอแล้ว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 
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย